จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้ลิขิตเอาไว้ในนิวรณ์
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมแมนนี่แบล็กจาก The Zax Team ครับผมกับคลิปที่จะมาพูดถึงเรื่องน่ารู้ก่อนเล่น Home Sweet Home Survive ครับผม ก็ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีละสำหรับวันที่เราจะเปิดให้เล่นแบบ Closed Beta วันที่ แปด นี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยวันที่ หก แล้วนะครับ อีก สอง วันเท่านั้น และสำหรับใครที่มีคีย์เกมแล้วลงทะเบียนทัน หรือว่าได้คีย์เกมมาจากที่อื่นนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ เรามาเจอกันวันที่ แปด แน่นอนครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีคีย์เกม หรือว่ารอรับอยู่ยังไม่ได้สักที ผมจะบอกว่ามีหลายเพจหลายช่องทางมากๆ ที่ไปร่วมสนุกกันได้นะครับ ทั้งเพจ Home Sweet Home Game ที่เพิ่งจะมีการแจกคีย์เกมแบบกดไลค์กดแชร์อะไรกันไปนะครับ แล้วก็ช่องทางอื่นๆ อย่างเช่นสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆ ลองไปติดตามหลายๆช่องทางได้นะครับ เพราะว่ามีการแจกในเยอะมากๆ ลองมาติดตามลองไปตามหากันได้เลยนะครับ มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ เรื่องน่ารู้ก่อนเล่น Home Sweet Home Survive เนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ เรื่องที่หนึ่งครับ Home Sweet Home Survive เนี่ยมีเนื้อเรื่องเชื่อมโยงกับสองภาคแรก ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเนื้อเรื่องภาคหลักทั้งสองภาคทั้ง Home Sweet Home อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครหลักก็คือตัวละครติมที่ออกตามหาเจน ซึ่งเจนเนี่ยเป็นแฟนสาวของติมที่หายตัวไป แล้วก็ตัวติมเนี่ยก็จะไปพบเจอกับเนื้อเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เราเล่นกันในเกมแล้วนะ ทั้งลาตีทั้งผีเบล ทั้งเพชฌฆาต ทั้งหมอผีชัย เจอเนนชานด้วย ก็ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆกันมากันทั้งสอง อี พี แล้วนะครับ และเกมเนี้ยแม้ว่าจะเป็นเกมแนวผู้เล่นหลายคน แต่ว่ามันก็เป็นเกมแรกของบริษัท YGGDRAZIL Group เลยนะ ที่ทำเกมออนไลน์เกมแรกนี้ขึ้นมา ชื่อว่า Home Sweet Home Survive แล้วก็เกมเนี้ยยังคงมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตัวละครติมและเจนอยู่ แต่จะมีเนื้อเรื่องตัวละครอื่นๆเพิ่มเข้ามาแน่นอน ซึ่งจะมีตัวละครอะไรบ้างเนี่ยรอลุ้นได้เลยครับ แต่ผมคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะเดากันได้แหละว่ามันมีตัวละครอะไรใหม่ๆบ้าง นอกจากติมและเจนนะ เห็นกันในโปสเตอร์เนี่ยก็บ่อยแล้ว ก็อย่างเช่นตัวละครนักเรียนเด็กแว้นหรือว่ายามเนี่ยเห็นกันไปเต็มๆละ ก็รอลุ้นได้เลยนะครับว่า closed beta นี้จะมีตัวละครอะไรบ้างนะครับ และเนื้อเรื่องแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงนะ บอกเลยว่าเนื้อเรื่องแต่ละตัวเนี่ยเข้มข้นไม่แพ้ติมกับเจนแน่นอนครับ เรื่องถัดมาครับ เรื่องที่ควรรู้นะ เกมนี้นะครับ เป็น gameplay แบบ multiplayer ที่สามารถเล่นได้หลายคน คือเราจะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย ระหว่างทีมฝ่ายผีหนึ่งคนกับทีมฝ่ายคนอีกสี่คน ก็จะเป็นเกมแนวหนึ่งสู้สี่ครับ คนสี่ผีหนึ่ง และแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเนี่ยจะมีภารกิจและรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันออกไปครับ ส่วนแบบพี่ครับแล้วมันเล่นยังไงครับพี่แล้วยังไงผีคนเล่นยังไง มาฟังกันต่อครับ วิธีการเล่นฝั่งคนนะครับ หรือว่า Survivor เนี่ยในช่วง closed beta test เนี่ยจะมีตัวละครฝ่ายมนุษย์เนี่ยให้เล่นทั้งหมดสี่ตัว แต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป สามารถใส่ perk หรือ skill ได้สองช่อง ซึ่ง perk นั้นอ่ะสามารถหาได้จากในเกม และเป้าหมายของการเล่นฝ่ายคนเนี่ยมีให้เลือกสองรูปแบบครับก็คือ หนึ่ง หาทางออกเพื่อหลบหนีผีครับ และสอง ร่วมมือกันฆ่าผีครับอันนี้เป็นวิธีการเอาชนะผีหรือว่าการหนีรอดออกมานะครับเลือกได้เลยสองรูปแบบจะสู้หรือว่าจะหนีคุณผู้ชมต้องเลือกเอาครับซึ่งการเปิดประตูเนี่ยสามารถทำได้โดยผู้เล่นต้องร่วมมือกันเพื่อทำพิธีสะกดวิญญาณซึ่งจำเป็นต้องรวบรวมไอเทมเพื่อมาทำพิธีให้เสร็จเช่นธูปและตะปูให้ครบและจากนั้นครับผู้เล่นฝ่ายคนครับก็ต้องทำการค้นหาว่าประตูทางออกเนี่ยอยู่ไหนเพื่อที่จะหลบหนีได้โดยประตูเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าประตูครับและประตูแต่ละบานเนี่ยสามารถออกได้ครั้งละคนเท่านั้นครับเท่ากับว่าถ้ามีคนอยู่สี่คนในแมปใช่ไหม ต้องเปิดประตูถึงสี่ครั้งออกครั้งละคนออกสองคนออกด้วยกันไม่ได้ออกแค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นในแต่ละประตูครับแต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่แบบเฮ้ยพี่ผมไม่หนีหรอกผมจะสู้ผี สู้ผียังไงฆ่าผียังไงใช่ไหมสามารถทำได้โดยเริ่มจากการหาของเดินหาเอาตามในแมปตามในแผนที่เนี่ยเพื่อที่เอาของต่างๆเนี่ยมาประกอบพิธีสะกดวิญญาณพอสะกดวิญญาณเสร็จปุ๊บให้ผู้เล่นฝ่ายคนเนี่ยค้นหาไอเทมที่ตกอยู่ตามพื้นเอาไปหวดผีกันครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะหลังจากที่เราสะกดวิญญาณเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนที่ผีมันอ่อนแอแล้วเนี่ย เราสามารถค้นหาไอเทมต่างๆที่มันจะตกอยู่ใน map เนี่ยแล้วเอาไปหวดผีกันได้ครับไปตีผีไปฆ่าผีกันได้เต็มที่เลย นะครับผมแนะนำว่า ต้องทำหลังจากที่สะกดวิญญาณแล้วนะครับเพราะว่าต้นเกมเนี่ยผีมันโหดอยู่ครับยังสู้ไม่ได้และเมื่อพูดถึงเรื่องของวิธีการเล่นฝั่งคนไปแล้วเนาะมาต่อกันที่วิธีการเล่นฝั่งผีครับผีในเกมเนี่ยจะเรียกว่า Specter นะครับซึ่งในช่วง closed beta test เนี่ยจะมีเพียงแค่เบลเท่านั้นผีสาวคัตเตอร์เท่านั้นเนี่ยให้เราเล่นแค่ตัวเดียวก่อนนะครับแต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยทีมงานเนี่ยจะคอยทยอยอัปเดตตัวละครอื่นๆเพิ่มเข้ามาในเกมภายหลังครับผมซึ่งผีแต่ละตัวเองเนี่ยก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปบอกเลยว่าพีคมากๆไม่ต่างจากฝั่งคนเลยและแน่นอนว่าสามารถติดตั้ง perk ได้เช่นกันถ้าคนเอา perk ไปได้ผีก็เอาไปได้ คนก็มี perk ของคนใช่ไหมผีก็มี perk ของผีเหมือนกันครับและเป้าหมายหลักของฝั่งผีก็มีสองรูปแบบก็คือ หนึ่ง ง่ายๆเลยครับการไล่ฆ่าฝ่ายคนเนี่ยให้หมดมีสี่คนเก็บสี่ไปเลยให้ชนะไปหรือว่า สามารถเลือกวิธีที่สองได้ครับก็คือถ่วงเวลาในเกมให้ถึงสิบห้านาทีเพราะว่า ถ้าครบ สิบห้า นาทีปุ๊บเนี่ยฝ่ายคนยังหลบหนีไม่ได้หรือว่าทำอะไรยังไม่เสร็จเลย ก็จะถือว่าฝ่ายผีเนี่ยชนะทันทีครับ มาเดี๋ยวผมขอ recap อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือวันที่ แปด นี้นะครับผมจะเป็นวันเปิด closed beta นะครับ แล้วผู้เล่นฝั่งคนเนี่ยจะมีตัวละครให้เล่นแค่ สี่ ตัวเท่านั้น เกมเนี้ยจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น สอง ฝ่าย เป็นเกมแนว หนึ่ง สู้ สี่ ผี หนึ่ง คน สี่ และผู้เล่นฝั่งคนเนี่ยภารกิจหลักๆจะมี สอง รูปแบบนะครับ ก็คือทำพิธีกรรมเพื่อหาทางออกเปิดประตูแล้วรอดออกไปแต่ประตูหนึ่งบานจะสามารถออกได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นครับ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยจะรอดสี่คนจะออกสี่คนเนี่ยคุณผู้ชมต้องไปเปิดประตูเนี่ยสี่บานแล้วออกไปสี่คนครับ หรือว่าเราจะสู้ผีกลับโดยการไปทำพิธีสะกดวิญญาณหาไอเทมต่างๆในเกมเนี่ยเอามาหวดผีกลับเลือกได้ตามใจชอบเลยครับว่าเราจะหนีหรือว่าจะสู้นะครับ ตัวละครฝั่งผีนะครับในช่วงแรกๆในช่วง closed beta test เนี่ยจะมีให้เล่นแค่ตัวเบลเท่านั้นตัวเดียวก่อน แต่ว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาทีหลัง แล้วก็สามารถติดตั้ง perk ได้เหมือนกัน คนก็ใส่ perk ได้ ผีก็ใส่ perk ได้เหมือนกัน แล้วเป้าหมายหลักของฝั่งผีครับ ก็คือการไล่ฆ่าผู้เล่นฝั่งคน สี่ คน เก็บ สี่ ไปเลย หรือว่าจะเป็นสายแบบถ่วงเวลาผู้เล่น เพราะว่าถ้าถ่วงเวลาได้ถึง สิบห้า นาที พอครบ สิบห้า นาทีปุ๊บ ผู้เล่นฝั่งคนยังหนีไม่ได้ ยังทำอะไรไม่เสร็จเลย ก็จะถือว่าผู้เล่นฝั่งผีเนี่ยชนะไปครับผม และนี่นะครับคือเรื่องน่ารู้ก่อนเล่น Home Sweet Home Survive แล้วเจอกันวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ มาร่วมทดสอบเกม Home Sweet Home Survive ในช่วง closed beta ไปด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันครับสำหรับวันนี้แมนนี่แบ็กจาก The Zax Team ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้ลิขิตเอาไว้ในนิวรณ์พวกมันไม่หยุดตามหลอกลอนทุกแห่งหน สะสมความอาฆาตข้าจนกว่าจะพอใจ ให้มันเกิดตายวนเวียนซ้ำและวนไม่วางเว้นวิงวอนให้ตายยังไงก็ต้องอยู่ ในเกมที่เราไม่อาจหนีกฎแห่งกรรมเกิดตายวนเวียนซ้ำๆนี่แหละ Home Sweet Home Survive